สวัสดีครับผมวันนี้ก็มืดหน่อยนะครับ คือวันนี้ก็เดี๋ยวพามาดู ดิสเบรคหลังคลิก125นะครับผมคลิก125นะ แล้วก็ใช้ปั๊มของเวฟ 110i นะครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือใส่ไปแล้วล่ะนะครับ นี่นะ คือใส่ไปแล้วล่ะแต่ว่า พี่เขายังจะไปเปลี่ยนล้อนะครับผมยังจะไปเปลี่ยน ใส่อีกล้อหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมใส่ปั๊มไปแล้วลองจานเรียบร้อยใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็เป็นสาย แบบข้างหน้านะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะไปจัดชุด ล้อชุดจานใส่ ทีหลังนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะฮะ อันนี้คือผมทำเรียบร้อยแล้วนะมันเป็นปั๊ม เวฟ125ล้อหน้านะครับผมล้อหน้านะเป็นงานเชื่อมนะครับผมนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าบ้างนะ ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นปั๊มธรรมดาทั่วไปนะเป็นแบบข้างขวา ข้างขวาเลยนะข้างซ้ายเนี่ยนะ อันนี้พี่เขาแต่งเองนะพี่เขาแต่งเองพี่เขาขอแต่งเอง สวยมาก <laughs> นะ พี่ที่มันก็จะแคบๆหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ก็ นี่แหละ ที่เนี่ยจานที่จะใส่ก็เป็นจานตัวนี้นะ เนี่ย ก็คือเดี๋ยวไปใส่ที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวไปใส่ที่บ้านนะ คือพี่เขามาจากชลบุรีนะครับผมนะ นี่พี่เขามาจากชลบุรีแล้วก็จะ เดินทางกลับ เลยนะครับผมแล้วก็พี่เข้ามาแต่เช้าแหละนะ พี่เข้ามาตั้งแต่เช้า พี่เขาโทรมาวันเดียวแล้วก็มาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมพาดู ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยป้ายทะเบียนนะ เนี่ยก็จะรกมากนะครับเพราะว่า ของมันเต็มนะครับของมันเต็มบ้านนะครับนะ อันนี้ก็เรียบร้อยดีถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรลงเท่าไหร่นะ นี่ วันนี้ก็ใส่ชุดเบรกหลังให้พี่เขาแล้วก็ ขายล้อ PCX นะครับที่ไลฟ์สดเมื่อวันก่อนนะ สีดำให้พี่เขาคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ใส่สายพานให้พี่เขานะครับผม ไม่มีอะไรมากครับใส่ชุดดิสเบรกนะครับผม แล้วก็แปลง ชุดล้อ PCX ล้อหน้านะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้แปลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม จะถ่ายจะเอามาลงให้ดูอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะผมก็เลย ถ่ายให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับผมนะแต่ว่าชุดเบรกเนี่ยผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับ คือเรียบร้อยทุกอย่างแล้วพร้อมใช้งานนะครับเพียงแค่ว่าเอาล้อไปใส่เนี่ยก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม โอเคพี่มีอะไรฝากบอกไหมครับผม ไม่มีใช่ไหมพี่
เยี่ยมพี่
ออกกล้องได้ไหมใช่ไหมพี่
ครับ
<laughs> ออกกล้องได้พี่เขาออกกล้องได้นะพี่เขามาอยู่กับผมทั้งวันเลยนะวันนี้ก็รู้สึกว่าสนุกสนานดีนะครับผมก็ชอบพี่เขานะพี่เขาอัธยาศัยดีมากนะครับผมแล้วก็พี่เขาก็เป็นช่างด้วยนะเป็นช่างด้วยนะ แล้วก็มาหาผมเนี่ยพี่อารมณ์ดีมากๆนะครับผมไม่เคร่งเครียดเลยนะครับ จนผมเนี่ยอยู่ทั้งวันเลยนะครับผมจากผมรีบๆผมก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่แล้วเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าพี่เขาเอารถกระบะมานะพี่เขาขนเอารถกระบะขนมาผมก็เลยไม่ค่อย ห่วงสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า รถกระบะเนี่ยมันสามารถพาเราไปได้ทุกที่นะ มืดๆเราก็ไปได้นะ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับมีแต่รกๆนะครับผมคือเอาเท่านี้ก็พอเนาะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณพี่มากด้วยขอบคุณพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ นี่นะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ